ผู้สำเร็จราชการออสเตรเลียเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐบาลครับ ที่ทำเนียบรัฐบาลครับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีให้การต้อนรับพลเอกเดวิดเฮอร์ลี่ผู้สำเร็จราชการออสเตรเลียและภริยานะครับในโอกาสเดินทางเยือนไทยอย่างเป็นทางการ สิบสามถึงสิบเจ็ด กุมภาพันธ์ตามคำเชิญของนายกรัฐมนตรี โดยนายกรัฐมนตรีและผู้สำเร็จราชการออสเตรเลียร่วมพิธีตรวจแถวกองทหารเกียรติยศที่สนามหญ้าหน้าตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลนะครับจากนั้นครับนายกรัฐมนตรีและภริยาพร้อมด้วยผู้สำเร็จราชการออสเตรเลียก็ได้ถ่ายภาพร่วมกันก่อนที่ผู้สำเร็จราชการออสเตรเลียลงนามในสมุดเยี่ยมและชมของที่ระลึกและหารือข้าราชการเต็มคณะนะครับภายในตึกไทยคู่ฟ้าการเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการของผู้สำเร็จราชการออสเตรเลียในครั้งนี้ถือว่าเป็นการเยือนของผู้นำระดับสูงของออสเตรเลียในรอบเจ็ดปีเลยนะครับสะท้อนถึงความสัมพันธ์และมิตรภาพอันแน่นแฟ้นระหว่างสองประเทศในระดับต่างๆนับตั้งแต่พระบรมวงศานุวงศ์จนถึงระดับรัฐบาลและระดับประชาชนและเป็นโอกาสในการกระชับและส่งเสริมความร่วมมือทวิภาคีระหว่างกันในฐานะหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ด้วยครับ